อะหังสุกิโตหูมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขอะหังนิทุโโหูมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์อะหังอเวรโรหูมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวรอะหังอพยาปัจโชหูมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงอะหังอนิโคหูมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกใ,กใจ สุขีอัตตานางปริหารามิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดสัพเพสัตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราหหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอพยาปัชาหหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยปนิคาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถอดอิอทังมีมาตาปิตุนงตังโหตุสุขิตาหุนตุมาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มาราด,าาามดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมยตินังหัวตุสุขิตาโหนตุยาตะโยขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมคุรูปัชชายาจริยานังหัวตุ สุขิตาหุนตุครูปัจชายาจริยาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจา้าขอให้ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจา้ามีความสุขอีทางสัพพเทว,วตานังโหตุสุขิตาหุานตุสัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวงขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพเพเตนาโหูตุสุขิตาหุนตุสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปลตทั้งหลายทั้งปวงขอให้เปลตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทังสัพเพเวรีนานหูตุสุขิตาหุนตุสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อีทางสัพพสัตตานางโหตุสุขิตาโหตุสัพเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทินข้าพเจ้าขออโหสิกรรมกรรมใดที่ทำแก่ผู้ใดในชาติใดๆก็ตามขอให้เจ้ากรรมนายเวรจงอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้า อย่าได้จองเวีจองกรรมต่อไปเลยแม้แต่กรรมที่ใครๆทำกับข้าพเจ้าก็ตามข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิน้นยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทานเพื่อจะได้ไม่มีเวีกรรมต่อไปด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ขอให้ข้าพเจ้าครอบครัวบุตรหลานตลอดจนวงศ์สานายาและผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้ามีความสุขความเจริญ มีสุขภาพแข็งแรงปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีและสิ่งที่ชอบด้วยเทินข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลจากการเจริญภาวนานี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านไว้ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติท่านจะอยู่พบใดหรือภูมิใดก็าตามขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้ และโปรดอโหสิกรรมและอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้าด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเทิน